ที่เพิ่งรู้จักกันนะคะชื่อเก๋นะคะจารุณีสินชัยโรจน์กุลนะคะเก๋เป็น Project Manager นะคะจาก บริษัทที่ปรึกษา CRM and Cloud นะคะจำกัดซึ่งเป็นที่ปรึกษานะคะให้กับ ซึ่งเป็น partner นะคะให้กับ Google ในโครงการ Google for Education นะคะ Google for Education นะคะในส่วนของมุมมองของวิทยากรเนี่ยเก๋เป็นGoogle Certified Teacher นะคะแล้วก็เป็นGoogle Education Trainer ด้วยนะคะที่เดินผ่านไปเมื่อสักครู่นี้คือคุณแม่เก๋เองนะคะ คุณแม่ขโมยซีนนะคะเดินผ่านนะคะคุณแม่ตบมือให้คุณแม่นิดนึงนะคะจะได้แก้เขินนะคะ คุณแม่ก็มาเป็นเพื่อนนะคะแล้วก็ชอบมานะคะชอบมาร่วมชอบมาเรียนด้วยนะคะก็คือเดี๋ยวเขาจะนั่งเรียนด้วยนะคะบอกว่าช่วยสมัครให้นิดนึงนะคะเดี๋ยวขอนั่งเรียนด้วย ค่ะ ค่ะเดินไปอีกรอบนึงแล้ว
คอมไม่พอใช้
ใช่เขาไม่พอให้คุณแม่ลุกนะคะคุณแม่ลุกออกมานะคะลืมใส่เอาออกก่อนด้วยนะคะ ค่ะ ในส่วนของโครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการที่ดีนะคะเกดทำโครงการนี้มาประมาณ3ปีกว่านะคะทำเรื่องของการสนับสนุนอาจารย์มหาวิทยาลัยนะคะโรงเรียนต่างๆหรือวิทยาลัยนะคะหรือสำหรับสำนักงานเขตด้วยนะคะในการเรียนรู้การใช้งานเทคโนโลยีการศึกษานะคะเพื่อว่าอะไรเพื่อว่าทำให้ห้องเรียนของอาจารย์เนี่ยดูสนุกขึ้น นะคะเพื่อให้พื้นฐานว่าทำยังไงให้เทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยทำให้ห้องเรียนดูสนุกขึ้นหรือว่ามีเวลาให้กับนักเรียนมากขึ้นนะคะแล้วก็คุณครูจะกลัวเทคโนโลยีน้อยลงนะคะแล้วก็กล้าใช้เทคโนโลยีที่ลูกหลานเราก็ใช้กันอยู่แล้วนะคะนักเรียนเนี่ยอยากจะหยิบออกมาจากกระเป๋ามากเลยอยู่แล้วนะคะทำยังไงให้เรา สามารถมีเนื้อหาเหล่านี้ให้กับเด็กใช้ได้บ้างนะคะอันนี้ก็คือในประเด็นของโครงการนะคะแต่เราก็จะมีแยกย่อยแบบว่าเราสอนแอปพลิเคชันอะไรอาจารย์ก็เห็นว่าสอน Google Apps นะคะจริงๆวัตถุประสงค์ก็คือทำยังไงให้สนุกขึ้นนะคะแล้วก็มีไอเดียใหม่ๆมากขึ้นนะคะในส่วนของรอบนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการนะคะ ใช้เทคโนโลยีนะคะที่เป็นลักษณะของวิดีโออะค่ะนะคะก็คือมัลติมีเดียมากขึ้นก็คือทำยังไงให้อาจารย์สามารถสร้างเนื้อหานะคะไปลงบน YouTube นะคะได้มากขึ้นก็คือทำวิดีโอซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยทำอยู่แล้วนะคะ session นี้เป็น session ที่อยากให้อาจารย์ได้อภิปรายกันมากกว่าด้วยซ้ำนะคะอยากให้ได้แลกเปลี่ยนว่าเอ๊ะห้องเรียนเราควรจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าการอัดวิดีโอเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยเดี๋ยวเก๋จะสอนเทคนิคให้นะคะแต่ในส่วนของการเอาไปใช้แล้วทำให้มันสนุกขึ้นหรือทำให้เด็กได้วิเคราะห์หรือว่ามีความคิดสร้างสรรค์ต่างๆมากขึ้นอาจจะเป็นประเด็นสำคัญนะคะอาจารย์เห็นด้วยกันไหมคะ นะคะเห็นด้วยนะคะก็ในส่วนของ เริ่มต้นนะคะเดี๋ยวจะ เหมือนทุกๆครั้งนะคะ เก๋แนะนำตัวไปแล้วนะคะก็อยากให้คุณครูท่านอื่นได้แนะนำตัวกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราใช้เวลาตรงนี้นิดนึงนะคะในการแนะนำตัวกันก่อนนะคะว่าทุกคนนะคะมาจากโรงเรียนไหนนะคะแล้วก็วันนี้มีความคาดหวังยังไงบ้างนะคะแล้วก็ได้รู้จักกันเพราะว่า ถ้าทุกคนจะสังเกตคือการที่เราได้รู้จักกันเนี่ยมันจะทำให้เครือข่ายแล้วการเรียนรู้ของเราเนี่ยหลังจากจบ2วันเนี่ยมันจะดีขึ้นนะคะมันจะไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียน2วันมันคือชุมชนออนไลน์ก็หรือว่าไปเจอกันที่งานอื่นเลยนะคะการเรียนรู้ก็จะมีการขยายวงมากขึ้นนะคะค่ะก็ท่านแรกเลยแล้วกันนะคะนั่งหัวโต๊ะนะคะอาจารย์ต่ายเลยแล้วกันนะคะแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ
แป๊บนึงนะคะอาจารย์ยืนข้างหน้าค่ะ
อ้าว <laughs> แล้วมาอยู่ตรงนี้
แต่งตัวด้วยค่ะ แต่งตัวด้วยนะคะก่อนที่จะ present ค่ะ นะคะ ท่านถัดไปเตรียมตัวมารอนะคะ ท่านที่อยู่ตรงนี้นะคะตบมือนะคะตบมือนะคะ อาจารย์ช่วยทำเสียงดังนะคะ
นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ น้อมจิตเฉลยไกรค่ะจากโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยนครราชสีมา นะคะ ก็เคยเข้ามารับการอบรมในครั้งก่อนหน้านี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งใน KTI นะคะของสพม31นะคะ ความคาดหวังสำหรับวันนี้นะคะกะว่าจะมาเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอของตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อวรเดช ภูมิชาติครับ มาจากโรงเรียนสุรนารีวิทยาครับ ความคาดหวังก็คืออยากได้วิดีโอที่สนุกสนานให้กับเด็กๆครับผม ครับ
สวัสดีครับพงศักดิ์ขอสูงเนินครับไม่อิสราธิบดีครับความคาดหวังก็ พระเอกเกาหลีครับผม ขอบคุณครับ
อาจารย์ พระเอกเกาหลีนะ
ครับสวัสดีครับผมธนยศเล็กเฉลิมนะครับมาจากโคราชพิทยาคมนะครับ ก็ดูความคาดหวังของชาวบ้านไปเรื่อยๆก่อนครับยังไม่คาดอะไรครับ
สวัสดีค่ะ จันจิราจากขามสะแกแสงนะคะ ความคาดหวังก็คือนำความรู้วันนี้ไปใช้ในการพัฒนาการศึกษานะคะ
ถามสแกแสง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปณิตาแก้วกระจ่างนะคะ มาจากโรงเรียนบึงพะไนค่ะ ความคาดหวังสำหรับการเข้าอบรมในครั้งนี้นะคะ ก็คืออยากได้วิดีโอคลิปของตัวเองนะคะ ได้เป็นนางเอกมิวสิกค่ะ แล้วก็ไปให้นักเรียนได้ดูนะคะ เพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาสองรายการ สวัสดีครับทุกท่านสน.ปิติพลชมสกุลนะครับ ความคาดหวังนี้ก็มาอยากดู ท่านใช้ YouTube หรือใช้สื่อเทคโนโลยีในการเรียนการสอนเพราะผมเป็น ผู้ติดตามหรือสนับสนุนในการใช้ของท่านอยู่นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะยาดารัตนกำเนิดจากโรงเรียนพุทธพิทยาคมค่ะ
อยู่เรียนได้ไหมคะ 2 วัน
ความคาดหวังในวันนี้ก็อยากจะมีเทคนิคใหม่ๆ ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนเพิ่มความน่าสนใจให้กับเด็กๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคหมดไปแล้วรอบแรกนะคะจำความคาดหวังของเพื่อนได้ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาจะได้คลิปเกาหลีหรือเปล่า ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะลภัสดาจีราฤทธิพลโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์นะคะ ความคาดหวังก็คืออยากได้ YouTube ที่มีคุณภาพให้กับเด็กๆในใช้ในห้องเรียนค่ะ
ที่มีคุณภาพนะคะถัดมาค่ะ แต่งตัวได้เลยค่ะ เข้ามากนะคะ
เข้ามาก
ค่ะ อันนี้ ฉลวยทองโคกสูงนะคะ มาจากบุญวัฒนา วันนี้ไม่หวังอะไรจักอย่างค่ะ เพราะว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นค่ะ
อย่าเพิ่งไปค่ะอาจารย์วันนี้อาจารย์มาเรียน ด้วยแรงบันดาลใจหรือด้วยยังไงบ้างคะ หรือยังไงคะ
หลายอย่างค่ะ ทั้งเขาบังคับมา แล้วก็อยากดา
โอเค นะคะมีถูกบังคับมาด้วยนะคะโครงการนี้นะคะ โอเค วันนี้เลยค่ะสี่ดอก อาจารย์มา เก็บแต่งตัวให้
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมสุวรรณยาชาดงครับมาจากโรงเรียนตะวันชัยวิทยานะครับ วันนี้ผมไม่ค่อยคาดหวังเท่าไหร่ครับแต่ท่านผู้อำนวยการคาดหวังมาก <laughs> ก็ จะทำให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับ
นายสาธิตจันทร์หอมคุณครับ มาจากโรงเรียนตะวันชัยครับ ก็ คาดหวังวันนี้ก็อยาก ทำเต็มที่ ดีที่สุดครับ
ผอ.คนเดียวกันใช่ไหมนะคะผอ.คาดหวังมากนะคะ ตอนชัยก็คือตอนที่เก๋ทำโครงการที่นี่ครั้งแรกนะคะผอ.นะคะครูใหญ่ของเราเนี่ยก็อยู่ที่สุรธรรมพิทักษ์นะคะผอ.อาคม ก็จะเห็นโครงการที่เราทำ
สวัสดีค่ะ ค่ะดิฉันกันนิชาชาวเรือค่ะชื่อเล่นเป้นะคะ
เป้
ค่ะจากสุรธรรมพิทักษ์ค่ะก็วันนี้ก็ขออนุญาตพี่ๆหลายๆคนเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ก็หวังว่า จะทำคลิปคณิตศาสตร์ให้สนุกสนานเพราะว่าตอนนี้ เห็นหน้าเด็กเห็นหน้าครูก็เบื่อครูเห็นหน้าเด็กก็เบื่ออะไรเงี้ยนะคะใช่ก็เลยอยากจะปรับปรุงห้องเรียนคณิตศาสตร์ให้สนุกสนานขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
เบื่อแล้วเหรอคะ โอเคสอนมอะไรคะสอนมอะไรม.3 ม.5 เอ๊ะเพิ่มนิดนึงสอนวิชาอะไรอยู่ก็จะดีมากเลยนะคะเก๋จะได้รู้ว่าเราสอนวิชาอะไรอยู่บ้าง
สวัสดีค่ะจิราพรสิริสุระค่ะ แม่มา ชื่อหลิวนะคะสอนคอมพิวเตอร์ค่ะ สุรธรรมพิทักษ์ค่ะความคาดหวังในวันนี้นะคะคาดหวังว่า จะรับหน้าตาและหุ่นอันอวบอัดของตัวเองได้เวลาที่อยู่บน YouTube นะคะ หรือไม่ก็จะเกิดแรงบันดาลใจในการไปออกกำลังกายวิ่งอะไรนะว่ายน้ำ5,000 เมตร
52,000 เมตร
52,000 เมตรแบบน้องเก๋บ้างนะคะขอบคุณค่ะ
ครูใส่แว่นด้วย
จะได้ไม่มีใครรู้จัก จะได้ไม่มีใครรู้จัก
สวัสดีค่ะเฉิดฉายค้าขายค่ะจากสุรธรรมพิทักษ์นะคะ สอนวิทยาศาสตร์นะคะเน้นชีววิทยาค่ะก็อยากจะได้เทคนิค ใหม่ๆไป ให้นักเรียนได้ ดูบ้างว่า เพราะว่ามีความรู้สึกว่านักเรียนเขาเก่งกว่าครูค่ะเพราะฉะนั้นต้องตามนักเรียนให้ทันขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สุพิษสริฐานนท์ค่ะ สอนวิชาศิลปะม.6 ค่ะ สิ่งที่อยากได้มากๆเนี่ยก็คืออยากอัด บรรยากาศการเรียนรู้ในห้องให้ผู้ปกครองเขาได้เห็นนะคะว่าลูกเขาขยันขนาดไหน นี่แหละค่ะแค่นี้แหละค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำเพชรกระต่ายทองค่ะ สอนคอมพิวเตอร์ค่ะ วันนี้คาดหวังว่าจะได้เทคนิคใหม่ๆไปสอนนักเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมดยังคะสำหรับแถวนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะมีครูสอนศิลปะมาด้วยนะคะครูสุพิษเนี่ยเป็นครูที่มีความคิดสร้างสรรค์เยอะมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูสุพิษต้องช่วยพวกเรานะคะในการออกแบบห้องเรียนในวิชาอื่นให้ด้วยนะคะ <laughs> นี่คือความคาดหวังของเก๋กับครูสุพิษนะคะ <laughs> ในการที่จะให้ไอเดียกับเพื่อนครูท่านอื่นด้วยนะคะโอเคอ่ะอาจารย์ ให้คนอื่นจับก่อนนะเดี๋ยวเก๋จับให้ <laughs> เอ๊ะอาจารย์อ่ะ
ครับ ครับ ครับชื่อคงศักดิ์ครับผมกลางครับครูคณิตศาสตร์ครับ ยังไม่มีเมียครับ อะไรมาถึงนะ
ลืมทำป้ายโสดมาให้
แต่มีลูกสองนะติดพ่อนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ความคาดหวังอะรุ่นนี้โห
ลืมไป <laughs> ผมก็หวังอ๋ออยาก
พูดแต่เรื่องอื่น
ทำคลิปหล่อๆเหมือนผมได้ครับ สวยๆเหมือนวิทยากรด้วยครับขอบคุณครับ
มียืมหลานมา อาจารย์ช่วยตี
ครับผมสุรศักดิ์ถนอมพจน์นะครับสอนสังคมศึกษานะครับ ความคาดหวัง ก็จะนำเอา คลิปวันนี้นะครับไปใช้ในการเรียนการสอนในห้อง นะครับ
เช่นยังไงบ้างคะ
อาจจะสอน เป็น สอนวิชาที่มันเกี่ยวกับอาเซียนนะครับ ครับให้กับเด็ก
ทำคลิปสอน
ทำคลิปครับ
ขอบคุณค่ะ เอากลับไปนั่งเรียนแล้วก็ได้ค่ะ
ค่ะชื่อจุฬาภรณ์กาญจนศรีมาโนนสูงศรีธานีค่ะ ความคาดหวังก็คืออยากให้ห้องเรียน ไม่น่าเบื่อสนุกสนานขึ้น เด็กนักเรียนมีความตั้งใจสนใจเรียนมากกว่าเดิม นะคะ
เอากลับไปนั่งเรียนก็ได้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อแก้วฤทัยวณิชนะคะจากโนนสูงศรีธานีค่ะความคาดหวังนะคะก็คืออยากได้สิ่งใหม่ๆจากการอบรมเพื่อทำให้นักเรียนสนุกกับการเรียนแล้วก็สนใจเรียนมากขึ้นค่ะ
ถ้าอยากให้นักเรียนสนใจเรียนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องค่อยๆคิดว่าวิดีโอเราเนี่ยควรจะมีอะไรบ้างอาจจะต้องหรือว่าเราต้องผสมผสานอะไรบ้างกับการเรียนการสอนหรือเกมในห้องเรียนอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ชอบมากเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อกำพลบัวสูงเนินค่ะ มาจากโนนสูงศรีธานีค่ะ ความคาดหวังก็คือ สอนศิลปะนะคะ ความคาดหวังก็คือการนำ YouTube อะค่ะไปใช้ในการเรียนการสอนให้เด็กเกิดความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณครูก็เป็นความคาดหวังของพวกเราอีกแล้วนะคะเพราะคุณครูสอนศิลปะนะคะ ที่จะมาช่วยกันออกแบบห้องเรียนนะคะก็คือ ทำให้บูรณาการเรื่องของ creativity เข้ามาในห้องได้ค่ะ
สวัสดีครับผู้เข้าอบรมทุกคนนะครับ ผมบุญมีวรชมพูจากศรีดาวิทยานะครับสำหรับความคาดหวังนะครับ อยากให้ผู้เข้าอบรมทุกคนนะครับ ทำ คลิปที่ว่าดีที่สุดและก็ขำที่สุดนะครับ เพื่อจะได้ตื่นเต้นกันทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมบัญชาชุมฮิรันนะครับ จากเหล็กลิ้นวิทยานะครับ สิ่งที่คาดหวังนะครับก็คืออยากสร้างนะครับคลิปวิดีโอในการจัดการเรียนการสอนเพื่อ นะครับดึงดูดความสนใจในการ เรียนรู้ของนักเรียนนะครับผมครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อวีรพงษ์ทุบูชานะครับ ความคาด จากโรงเรียนท่าช้างราชบำรุงครับ ความคาดหวังคืออยากให้เด็กๆได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ ที่เราได้ตั้งใจสร้างให้กับเด็กๆนะครับ
วิชาเอก
คอมพิวเตอร์ครับ ขอบคุณครับ
ท่าช้างที่อยู่ตรงแถววัดพระแก้วปะคะ
<laughs> อันนั้นมันท่าเรือท่าเรือ
อ๋อ ท่าช้างปะชื่อโรงเรียนอะไรคะ
ท่าช้างราชบำรุง
โรงเรียนท่าช้าง
ครับ
ราชบำรุงนะคะ โอเค แซวเล่นนะคะ ไปขึ้นรถเมล์บ่อยๆสมัยเรียนนะคะอ่ะโอเค
กรุ๊ป
สวัสดีค่ะปานทิพย์นามวิเศษนะคะ จากโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์ค่ะ วันนี้อยากมาเรียนรู้ เทคนิคในการที่จะสร้างคลิปวิดีโอให้เกิดความสนใจในการเรียนมากขึ้นนะคะ คิดว่านักเรียนเราน่าจะมีความสุขในการเรียนมากขึ้น ขอบคุณค่ะ
นะคะ ใครมีมือตบเอามาด้วยนะคะพรุ่งนี้เผื่อต้องตบ <laughs> พี่ก็ขโมยที่บ้านมาอีกเช่นกัน นกหวีดไม่เอานะคะเดี๋ยวมันจะดังลั่นห้องเกิน
สวัสดีค่ะ อมรศรีธรรมะนะคะ จากสุรธรรมพิทักษ์ ก็อยากเหมือนทุกๆคนนั่นแหละค่ะ อยากได้อะไรใหม่ๆให้กับเด็กนักเรียน
อยาก โต๊ะในกัน
ครูมนศรีสอนภาษาอังกฤษถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
สอนภาษาอังกฤษนะคะ สุรธรรมพิทักษ์นะคะขอเสียงสุรธรรมพิทักษ์หน่อยสิคะ หลายคนนะคะเป็นเจ้าภาพนะคะต้องได้มาเสียงเยอะนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อศศิธรนพรัตน์นะคะ มาจากสุรธรรมพิทักษ์ค่ะ ก็คือ มาเพิ่มความรู้เรื่อยๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมดยังคะ เชิญค่ะมาหมดเลยค่ะ 5-6 คนมาแต่งตัวก่อนค่ะ เฮ้ยเมื่อกี้เก๋ลืมนี่กี่คน <laughs> มาหมดเลยค่ะมาให้หมดเลย แถวนั้นนะคะ อาจารย์
<laughs> หารเรือ หารเรือหญิง
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐรัตน์ลอยโคกสูงมาจากโรงเรียนโนนสูงศรีธานีค่ะ มาก็มาแบบงงๆค่ะ เป็นความคาดหวังของกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ วันนี้ก็คาดว่าจะได้สิ่งใหม่ๆกลับไป พัฒนาให้คนในกลุ่มสาระได้เรียนรู้เพิ่มเติมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายประเสริฐวิชัยภูมินะครับ มาจากโรงเรียนมัธยมด่านขุนทดนะครับ ความรู้ที่ได้นะครับ ก็จะเอากลับไปพัฒนานักเรียน แล้วก็ทำสื่อใหม่ๆ แล้วก็เอาไปฝากครูที่โรงเรียนด้วยครับ จัดอบรม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ช่วยทำป้ายชื่อเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ ด่านขุนทดเป็นที่ที่มีโรงไฟฟ้าอยู่ปะคะ ใช่ปะ อ่ะไม่ใช่ค่ะ มีนะมี พลังงานน้ำปะ
การลมการลม
ลมเหรอลม
จ้าลม
เห็นปะความรอบตัวยังน้อยอยู่นะคะเชิญ
สวัสดีค่ะชื่อสินดาราน้องแวงจากชุมพวงศึกษาค่ะสอนวิชาคณิตศาสตร์ ความคาดหวังก็คือจะทำ YouTube นะเพราะตัวเองไปอบรมบ่อยก็อยากจะแก้ปัญหาในชั้นเรียนก็คือทำ YouTube แล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้เด็กไปค้นคว้าเวลาตัวเองไม่อยู่ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้เด็กไปค้นคว้าตอนตัวเองไม่อยู่ ในห้องเรียนนะคะอาจารย์ห้องเรียน แล้วห้องเรียนอาจารย์นะคะใครดูแล ฝากเขา อาจารย์รีบหนีแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะไกรศรีคำมาจากโรงเรียนชุมพวงศึกษาเช่นเดียวกันนะคะ ก็คาดหวังว่าต่อไปนี้คงจะได้เห็นเด็กเห็นหน้าทุกวันค่ะไม่อยู่ก็เห็นหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
อาจารย์ action นะครับ action หน่อย action โอเคครับสวย เหมือนแม่มดเลย
เหมือนแม่มดเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีคณะวิทยากรและก็คุณครูทุกท่านนะคะดิฉันชื่อนางพนิพาตอพลนะคะ จากโรงเรียนเสริมสางค่ะ
วิชา
สอนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
action ครับ
Introduce yourself in English.
พนิพาตอพล from เสริมสาง School ค่ะ
โอเคสำเนียงใช้ได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐพรภักดีสิริค่ะ มาจากวิศราธิบดีค่ะ ความคาดหวังไม่คาดหวังค่ะ เพราะวันนี้มาแทนเขาเต็มๆค่ะ
มาเลยนะ
มาแทน
มาแทนไม่มีความคาดหวังนะคะ ต้องมี inspiration นิดนึงนะคะอาจารย์ในการเรียนกับเก๋นะคะเพื่อที่จะอาจจะดูเพื่อนๆก่อนนะคะแล้วค่อยคิดว่าเราคาดหวังอะไรนะคะ แต่ว่าเป้าหมายก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะทำให้เราสามารถพุ่งชนมันได้นะคะ โอเคถัดมาค่ะนะคะ หมดแล้วเหรอคะอ่ะโอเคนะคะ ชุมพวงมาเลยค่ะ มากันเกือบ10 คนนะคะ
ออกไปไม่แถบ ออกมาเลยก็ได้ ออกมาเลยก็ได้ครับจะได้รีบ
ใช่ค่ะจะได้รีบนะคะ มาให้หมดเลยค่ะทั้งแถวเลยค่ะ
แต่งตัวคอยครับ เนี่ยหล่อเนี่ยหล่ออาจารย์
ธรรมดาไป
หล่อทหารเรือ
ทีละคน
อ๋อนี่หล่อ
ทีละคนทีละคนทีละคนอย่าแยกกัน
แฮร์รี่พอตเตอร์ครับ
สวัสดีครับ ผมสลาพงษ์สร้อยเพชรคอมพิวเตอร์จากชุมพวงศึกษานะครับความคาดหวังก็คือยอดวิวจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ยอดวิว
สวัสดีครับ ผมมานะบุญแต่งจากชุมพวงศึกษาเช่นเดียวกันครับความคาดหวังคือมี YouTube แชร์ร่วมกันทั่วโลกครับ
สวัสดีครับ ผมโกวิทซื่อสัตย์ลือสกุลครับ ขามทะเลสอวิทยาครับ คาดหวังว่าจะนำไปขยายผลให้ครู และก็ สร้างสื่อให้กับนักเรียนครับ
วิชาเอกครับวิชาเอกครับวิชาเอกครับ
วิชาเอกชีววิทยาครับโดยใช้สอนคอมพิวเตอร์ครับ
สวัสดีครับสมชัยชมพลครับโรงเรียนชุมพลศึกษาครับ ความคาดหวังก็คือจะนำความรู้นี้พานักเรียนทำสื่อเกี่ยวกับการเรียนการสอน เพื่อจะลง YouTube ให้มากขึ้น แล้วก็วิชาเอกดนตรีสากลครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะ อรวรรณคิดถูกค่ะ จากปักธงชัยประชานิรมิตนะคะ ความคาดหวังก็คือจะนำเอาเทคนิคที่ได้นะคะ ไปพัฒนาสื่อของตัวเองให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมจันทร์ศักดิ์สมุทรโปะครับจากโชคชัยสามัคคี ความคาดหวังคืออยากได้สิ่งใหม่ๆไป ให้นักเรียนได้เรียนได้ศึกษาครับ
สวัสดีค่ะ ทัศนาฉิมนรงค์จากโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตนะคะ ก็คาดหวังว่าจะเอาความรู้ที่ได้นะคะใน2วันนี้กลับไปพัฒนาสื่อการเรียนการสอนของตนเองนะคะ แล้วก็จะนำไปขยายผลให้กับครูในโรงเรียนด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออภิชัยพิติพิสุทธิ์กุลนะครับ จากสุร นารีวิทยา2ครับความคาดหวังก็อยากผลิตสื่อการสอนบน YouTube ครับผม
สวัสดีครับ ผมธเนศโสโชติครับจากรามเทมิชัยวิทยาคมนะครับ เอกอุตสาหกรรมศิลป์ครับ ความคาดหวังก็แค่500 ล้านวิวก็พอครับ เยอะไป
เอาไปเลยค่ะ เอาหมวกไปเลยค่ะ เอาหมวกไปนั่งโต๊ะเลยค่ะ เหมาะกับอาจารย์มาก
สวัสดีครับ ผมสมชายมณีสารนะครับ จากรามคำแหงชัยพิทยาคมนะครับ ความคาดหวังก็นำความรู้ที่ได้ไปผลิตสื่อเพื่อใช้ในการสอนนักเรียนครับผม
หมดยังเอ่ยนะคะ อ่ะมาครูสวรรค์ ก็ไม่รอด โอเค ได้ค่ะคุณน้ำค้างแนะนำตัวยังคะ มา ค่ะ คือคนที่ไม่ครูเก่งร่วมได้ไหมหรือว่าเป็นสังเกตการณ์
สวัสดีค่ะ ชื่อกัญญารัตน์ สิมาเทพนะคะ สอนคอมพิวเตอร์ วันนี้ มาช่วยวิทยากรแล้วกัน เพราะว่าแอบไปอบรมรอบหนึ่งนะคะ ความคาดหวังก็คือ เดี๋ยวระหว่างที่เป็นผู้ช่วยวิทยากรก็จะเงี่ยหูฟังว่าเขามีเทคนิคอะไรใหม่ๆนะคะ ความคาดหวังก็คือ พวกเราทุกคนต้องแบบผลิตสื่อการเรียนการสอนให้เด็กได้ใช้ร่วมกันได้นะคะ แบ่งปันความรู้ร่วมกันได้ โอเค ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมเอกลินศรีผ่องนะครับครูเก่งนะครับเมื่อก่อนอยู่โรงเรียนชุมพวงศึกษานะครับ ตอนนี้อยู่โรงเรียนสตรีศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เมื่อก่อนก็อยู่กลุ่ม KTI นะครับ เดี๋ยวนี้ย้ายสังกัดไปเป็น RTI แล้วนะครับ ความคาดหวังก็คือ เดี๋ยวจะไปขยายผลที่นู่นต่อนะครับ ก็ขออนุญาตมาทาง เจ้าของโครงการนะครับ เข้ามาสังเกตการณ์นะครับ แล้วก็ เปิดเทอมนี้จะจัดอบรม Google App ให้กับครูประมาณ 220 คนนะครับ ก็จะมาขอความอนุเคราะห์วิทยากรจาก RTI ด้วยครับ ขอบคุณครับ
โอเคอ่ะตบท้ายด้วยครูสวรรค์นะหรือว่า
นะ
แนะนำนิดนึง
ทำอะไรเนี่ย
แนะนำตัวค่ะ
แนะนำตัว สวัสดีครับชื่อ โอ้
สู้ไม่สู้
บังคับตลอดนะ เราก็ต้องยอม นะครับเพราะว่าเราก็บังคับเข้ามาเหมือนกัน <laughs> สู้ไว้นะครับสวัสดิ์ดวงมณีนะครับก็อยู่โรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์นะครับ คิดว่าโครงการนี้ น่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับ YouTube ไปใช้ที่มันเป็นเรียนใหม่ๆมากขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากเห็นพี่น้องมารวมกันแบบนี้ คิดว่าจะเกิดอย่างนี้ให้ได้ทุกปีนะครับถ้าผมยังอยู่ที่นี่พี่ปุ้มก็ยังไม่ย้ายเพจก็คงจะช่วยเราเรื่อยๆไปอย่างนี้นะครับก็คงว่าหวังว่าทุกท่าน จบ2วันนี้กลับไปให้มันต่อนะครับให้มันต่อยอดได้อีก2คน4คน6คนไปเรื่อยๆนะครับอย่าให้มันอยู่ที่เราคนเดียวนะครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับขอบคุณครับ
เย้ขอบคุณค่ะคุณสวัสดิ์นะคะ เริ่มเลยแล้วกันนะคะเก๋ไม่ได้ขอแนะนำวัตถุประสงค์ของโครงการ
วิทยากรไมค์มันรู้สึกแบตจะหมดมันก็กระตุกตะกุกตะกักเปลี่ยนไมค์ดีไหม ไมค์มันสำลักครับ
ทำไมตัวนี้มันไม่ดับ
ค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนไมค์ให้นะคะ หนึ่งก็คือวัตถุประสงค์คือเราต้องการที่จะให้คุณครูเนี่ยสามารถจัดการเรียนการสอนแบบ Flip Classroom ได้นะคะ ทุกคนเคยได้ยินคำว่า Flip Classroom กันมาก่อนไหมคะ อาจจะมีบางคนนะคะ บางคน ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าห้องเรียนกลับด้านนะคะ
เปลี่ยนเลย อันนี้ไมค์ก็ไมค์วิทยากรนะครับเอาไมค์ เดี๋ยว
เจอพอดี
โอ้พี่รู้ละไมค์ตัวนี้แบตหมด ใช้ไปก่อนเดี๋ยวเติมให้
ไม่ที่มันเป็น
เนี่ยพี่ เด็ก
ครับ
นี่เก็บ
อันนี้ก็ใช้ได้
เดี๋ยวเอาไมค์มาให้ใหม่
ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค นี่จะได้เหมือนออกคอนเสิร์ต ค่ะ ก็สำหรับวัตถุประสงค์นะคะ ก็คืออยากจะแนะนำให้คุณครูรู้จักกับ Flip Classroom นะคะ Flip ก็คือเหมือนกลับด้านนะคะสมมติเราทอดไข่ใช่ไหมเราต้อง